สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้โรซ่าก็จะพาเข้าสวนนะคะ เราก็ได้กระบุงงามๆมาจากไทยนะจ๊ะ เราจะเอาไปเก็บผักค่ะ นี่เลยค่ะ กระบุงงามๆของเราใบใหญ่ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงสวนผัก เราก็เดินมาชมดอกไม้ใบหญ้าก่อนนะจ๊ะ นี่เลยจ้า ดอกไม้บ้านของเรานะคะ หมอกลงฝนตกทุกอย่างเลยจ้ะ แต่ก็งามงามงาม นี่เลยค่ะ ดอกไม้ของเรา สีขาวก็มีนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะสีชมพูนะคะ นี่ก็คือต้นกล้วยของเรา ต้นกล้วยของเราก็มีหลายกลุ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ผ่านมาทางนี้ก็จะมีไก่น้อยของเรานะคะ มีอยู่ห้าตัว อีกตัวหนึ่งกำลังออกไข่อยู่ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินไปตัดชะอมของเรานะคะ ชะอมของเราก็งามงามงาม งามจนติดยอด จนติดหลังคาเลยค่ะ ผ่านมาทางนี้ วันนี้ อากาศดีมีแดดค่ะ ต้นไม้ต้นไผ่ของเราก็มีเกล็ดน้ำค้างเยอะเลย สวยๆธรรมชาตินะคะทุกคน นี่ก็คือต้นไผ่ของเรา ปีหน้าเราก็จะได้กินไผ่ต้นนี้นะคะ เสร็จแล้วนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งของต้นกล้วยนะคะ เราก็จะเข้าไปในสวนของเราละค่ะ สวนของเราก็นี่เลยจ้า ชะอม ชะอมสูงไปติดหลังคาเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดชะอมกันนะคะ สวยงามมาก นี่เลยจ้ะ ยอดชะอมงามงามงามของเรา ทำอะไรกินดีคะ นอกจากทอดไข่นี่ จะทำแกงหน่อไม้เราก็ยังไม่มีหน่อไม้เนาะ หรือจะไปซื้อหน่อไม้กระป๋องมาทำก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราก็จะเก็บชะอมก่อนนะคะ เราจะเก็บต้นสูงๆต้นนั้นนะคะ ที่เขาติดหลังคา แล้วก็ยอดตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ตัดลงมาแล้วนะคะ ยอดสูงๆ เราก็จะได้ สามสี่ ยอดเล็กๆสำหรับไปทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดต่อไปจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน เดี๋ยวเราจะมาชมว่าเราตัดได้เยอะไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ บายบายค่ะ